สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรเด่นบนเดินดี ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ดูวิธีการทำสูตรกันนะคะ อันนี้สูตรนี้ไม่ให้ดูก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นสูตรเก่านะคะ เดินดีแล้วเราต้องต้องใช้สูตรนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช้ก็ไม่ได้นะคะ มันเพราะมันเป็นอีกสูตรหนึ่งที่ไม่ชนกับตัวเด่นที่เราทำได้นะคะ งวดนี้ก็น่าจะง่ายนะคะสำหรับการจับคู่โต๊ดนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำสูตรกันก่อนนะคะ เราจะใช้หลักแสนบวกหลักพันมีค่าเท่ากับ x นะคะ บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ จะมีทั้งหมดตัวเด่นนะคะ ของงวดนี้สามตัวนี้นะ ในสามตัวนี้นะคะ ตั้งแต่งวดที่หนึ่งนะคะ ยิงยาวมาเลยนะคะ อาจารย์ไม่บอกนะคะว่าทำแบบไหนดูมาเรื่อยๆก่อนเลยนะคะ ดูตามที่อาจารย์ทำให้นะคะ งวดแรกนะคะ ตัวเด่นนะคะเนี่ยหนึ่งสองสามนะคะหวยออกสามเก้าห้านะคะ ก็เข้าที่สามหลักร้อยอย่างนี้นะคะ ดูตามมาเลยนะคะ เข้าที่เจ็ดนะเข้าที่สามนะคะ เข้าที่แปดนะคะ ที่สี่นะนะคะ ต่อมานะคะตั้งแต่งวดที่หกยาวลงมาเลยนะคะหกเจ็ดงวดที่หกนะคะ ก็มีเลขศูนย์นะคะที่เข้านะคะ ต่อไปก็อันนี้มาสามตัวเลยนะคะเจ็ดแปดเจ็ดนะคะ เป็นหวยหามนะ แล้วก็ <coughs> เข้าที่หลักร้อยนะคะ หลักหลักหน่วยนะ แล้วก็มาหลักสิบนะคะ หลักร้อยนะคะ อาจารย์จะวงกลมเฉพาะเลขที่เข้านะคะ มาทั้งร้อยสิบหน่วยเลยนะคะ อาจารย์จะเขียนไว้ให้ดูด้านหลังนี้นะคะ ดูเฉพาะตัวเด่นนะคะ ต่อมาเป็นงวดที่สิบ สิบสองนะคะ ก็เข้าที่เจ็ดหลักหน่วยนะคะสองหลักสิบนะ แล้วก็สองหลักร้อยนะคะ แล้วก็ศูนย์หลักหน่วยนะอ่ะอันนี้มาดูสามงวดสุดท้ายนะคะหกเจ็ดแปดนะคะ เป็นตัวเด่นนะหวยออกสี่เจ็ดห้านะคะ ก็เข้าที่เจ็ดหลักสิบนะคะ แล้วก็มาที่ห้าหลักหน่วยนะคะ แล้วก็มางวดที่แล้วนะคะ หลักร้อยกับหลักหน่วยนะ มาลองดูงวดนี้กันนะคะ งวดที่เราจะใช้เลยนะคะ ก็เอาหลักแสนนะคะ หลักแสนคือเลขห้านะคะ บวกหลักพัน หลักพันนะคะ เลขแปดนะ เออห้ากับแปดบวกกันก็เป็นสิบสามนะคะ แล้วก็เดินไปสี่ห้านะคะ เดินไปอย่างละหลักนะ ทีนี้เราจะได้เป็นตัวเด่นนะคะ งวดนี้สามสี่ห้านะคะ สามสี่ห้าเราก็ มาดูสูตรกับสูตรเด่นอีกอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่เป็นสูตรที่ชนที่หลักสิบบนของเรานะคะ หลักสิบบนก็เดินมาหลายงวดแล้วนะคะ ก็เข้าตามตามที่เป็นหลักสิบนะคะ มีเลขเจ็ดก็มีนะ เลขสามเลขเจ็ดอย่างนี้คือเข้ามามาทุกงวดเลยนะคะ แต่อาจารย์จะไม่ได้เทียบกับหลักสิบนะคะ อาจารย์จะเอา เอาเด่นนะคะ มาเทียบกับเด่นนะ ซึ่งงวดนี้ไปตรงกับหลักสิบนะคะ ก็คือสูตรของเด่นบนร้อยมาลัยนะคะ อาจารย์จะเอาสูตรนี้มาวางนะคะ อาจารย์จะไม่เอาสิบหรือเอาหน่วยมาวางคู่กับเด่นนะคะ จะเอาเด่นกับเด่นมาวางด้วยกันนะ อันนี้ก็เป็นเด่นนะคะ เออเด่นส่วนใหญ่ก็จะมาสิบกับหน่วยใช่ไหมคะ ที่อาจารย์เคยให้ดูไปนะหวังว่าทุกคนคงจะจำกันได้นะคะ โดยเฉพาะสมาชิก เอฟ ซี ของอาจารย์นะ เออก็เข้ามาทุกงวดเหมือนกันนะคะ ที่เป็นสีส้มๆนี้ก็คือเข้าตลอดนะคะ เทียบกับทางนี้นะ คือไม่ต้องดูแล้วนะคะ คือเข้านะคะ เป็นสูตรร้อยมาลัยอาจารย์สอนไปแล้วนะคะ สูตรนี้นะ คราวนี้มาดูงวดสุดท้ายเลยนะคะหกกับเจ็ดเนี่ยอาจารย์จะถือว่าเป็นหลักสิบบนนะคะ ของงวดนี้นะ มันตรงกับสูตรหลักสิบบน ก็มาดูที่ ตัวสามสี่ห้านะคะ เราก็จับไขว้กันเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ไม่ชนกันนะคะ ก็จะได้เป็นคู่โต๊ดนะคะ เพราะว่าสูตรสามสี่ห้านี้สามารถมาหลักร้อยได้นะคะ นี่มีหลักร้อยนะคะ หลักร้อยก็มีนะคะ แล้วสูตรที่อาจารย์จับไปให้นั้นที่เป็นสูตรคู่ขวัญนะคะ สูตรคู่ขวัญนะ มีหลักร้อยเข้ามาได้นะคะ สูตรนี้นะ เป็นสูตรคู่ขวัญนั้นจะไม่ ไม่ คือว่าเลขสามสี่ห้านี่ กับสูตรคู่ขวัญที่อาจารย์จับให้แล้ว อันนั้นจะมีเฉพาะสิบกับมีเฉพาะหน่วยนะคะ จะเข้า เอ่อบางสูตรบางแต่ละสูตรจะเข้าสิบกับหน่วย แล้วก็สิบกับหน่วยเท่านั้น และอาจารย์ก็จับเลขที่มันมีคือเลข ห้าหกเจ็ดแปดใช่ไหมคะ มีอยู่สี่ตัวนี้ จับไปไว้เป็นหลักสิบนะคะ เป็นห้าหกเจ็ดแปดนะคะ แล้วก็มาจับเป็นคู่ขวัญคู่กับเลข รู้สึกจะเป็นเก้า เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ที่เราจับเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเขียนไว้ตรงนี้นะคะ จะเป็นห้านะคะ น่าจะเป็นห้าหก เจ็ดแปดนะคะ อาจารย์ไม่มั่นใจนะแต่เขียนให้ดูเฉยๆกับอันนี้จะอาจารย์จำได้นะคะ คือเก้าศูนย์หนึ่งสองนี้นะคะ ที่เราจับเป็นคู่กันไว้นะคะ จับเป็นคู่กันไว้เป็นคู่ คู่ท้ายนะคะ คงจำได้นะ ถ้าใครอยากจะไปดูสุดคู่ท้ายก็ไปดูนะคะ ในคลิปของอาจารย์นะคะ ช่อง Me De Channel นะ กดไปดูอาจารย์ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้นะคะ ตรง ตรงเลขสามสี่ห้านี้กับตรงหกเจ็ดนี้เป็นสำคัญก่อนนะคะ เราก็จะจับ เอาเฉพาะตรงสูตรนี้นะคะ ซึ่งมาหลักร้อยก็ได้ อันนี้ก็มามาเก่งที่สิบหน่วยนะคะสิบหน่วยนะของสูตรนี้นะสิบหน่วย แล้วไปพอดีเลขหกเจ็ดในงวดนี้ไปตรงกับหลักสิบนะคะ หลักสิบบนนะคะได้หกกับเจ็ดเหมือนกันนะ เลขสองตัวนะคะได้แค่หกกับเจ็ดนะคะหลักสิบนะตอนนี้เราก็มาดูสาม สี่ ห้าพอจับเป็นคู่โต๊ดนะคะอาจารย์ก็จะจับให้ดูตรงนี้นะคะตรง คู่โต๊ดบนนะคะก็จะได้เป็น เอ่อสามหกสามเจ็ดนะคะสี่หกสี่เจ็ดห้าหกแล้วก็ห้าเจ็ดนะคะจะได้หกคู่นี้นะคะหกคู่นี้ถือว่าไม่เยอะนะคะเป็นคู่โต๊ดอาจารย์ว่าหกคู่นี้ต้องมีนะคะ มีหนึ่งคู่เลยนะคะดีไม่ดีมีอาจจะมีแค่คู่เดียวนะคะคงจะไม่มีสองคู่แล้วมาผสมกันแต่ก็ไม่แน่นะคะเลือกเลือกเอาที่ชอบนะคะเนี่ย อาจารย์มั่นใจนะคะว่าโต๊ดบนในงวดนี้จะอยู่ในหกคู่นี้นะคะเพราะว่าสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เราอาจารย์ใช้มาอาจารย์ดาวไว้นะตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์หนึ่งสองที่ออกเจ็ดสองห้ามาเลยนะคะตัวเด่นศูนย์หนึ่งสองนี่ยาวมาจนถึง จนเก้าศูนย์หนึ่งนี่อะไรมาเรื่อยๆมาถึงงวดที่แล้วนะคะ คลิปนี้อาจารย์ก็สอนไปนะคะในงวดที่แล้วนะ สอนไปแล้วนะลงให้ดูแล้วทีนี้บางทีก็กลัว เอฟ ซี จะลืมนะคะกลัวสมาชิกหรือว่าเป็นสมาชิกใหม่ๆนะคะอาจจะยังไม่ทราบนะสูตรนี้เนาะก็เอามาให้ดูนะคะเอามาเปรียบเทียบกันนะคะ ลองดูนะคะถ้าเกิดเอ่อท่านผู้ชมกับเพื่อนสมาชิกนะคะหาเลขเด่นเด่นเด่นเลยตัวหนึ่งนะที่ไม่สัมพันธ์กับเลขเหล่านี้นะคะสมมติว่าใครชอบคู่ใดคู่หนึ่งในตรงนี้นะอาจจะชอบคู่สามหก ถ้าชอบเลขอะไรคะชอบเลขเก้าเลขสองเลขอะไรก็ตามนะก็ลองเอามาจับใส่ดูนะคะ เลขศูนย์จะดังไหมคะงวดนี้เลขหนึ่งก็จะมีแค่เลขที่ยังไม่มีในตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะก็จะเป็นเลขที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะก็คือเลขตรงนี้นะคะเลขเก้าศูนย์หนึ่งนะคะอาจารย์แนะนำให้หน่อยนะคะเดี๋ยวเพื่อจะงงนะอาจารย์ไม่งงนะคะอาจารย์ก็เลยรู้คนเดียวหรือเปล่าก็เลยอธิบายเลยนะคะเอาเอาบรรทัดนี้นะคะเอาบรรทัดที่เป็นเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยนะคะในนี้นะ ใครเก่งใครเก่งวิธีการเลือกหรือหาตัวชนที่เอาเฉพาะตรงตรงบรรทัดนี้เท่านั้นนะคะบรรทัดที่เป็นเก้าศูนย์หนึ่งนี่นะคะเพราะว่าจะไม่มีเก้าศูนย์หนึ่งในนี้กับในนี้เลยนะคะลองเลือกมาสักตัวหนึ่งสิคะชอบตัวไหนแล้วก็เอามาจับ เสียบเข้าไปในคู่โต๊ดนะคะทั้งหมดหกคู่นี้นะคะลองดูนะคะ เดี๋ยวในโค้งสุดท้ายบนอาจารย์อาจจะหาสักตัวหนึ่งมาใส่จับให้นะคะหรือว่าจะเลือกอย่างไงเดี๋ยวอาจารย์ขอ เออ ขอขอคิดก่อนนะคะดูก่อนนะช่วยกันคิดนะคะเพื่อนสมาชิก แล้วก็ท่านผู้ชมก็ลองช่วยอาจารย์คิดด้วยนะคะว่าว่ามีวิธีการทางไหน ใครไปดูตรงไหนมาเห็นอะไรดีๆก็คอมเมนต์บอกอาจารย์บ้างนะคะอาจารย์ไม่ค่อยมีเวลาท่อง YouTube เท่าไหร่นะคะมัวแต่ ดูสูตรนะคะ มัวแต่คิดสูตรวันนี้ก็คิดสูตรเด่นล่างได้ใหม่ๆมาอีกสูตรหนึ่งเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะให้ดูนะคะ คิดมาได้เมื่อ เมื่อ ประมาณบ่ายๆนี้นะคะได้มาสูตรหนึ่งนะ พอดีวันนี้อาจารย์ลงมืดไปหน่อยนะคะเพราะว่าไปธุระมานะคะเพิ่งกลับมาเดี๋ยวเผื่อคืนนี้นะคะ สมาชิกท่านผู้ชมที่ทำภารกิจในเวลากลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เผื่อก่อนจะนอนนะคะก็ชมคลิปอาจารย์ไปก่อนนะคะแล้วก็จะได้หลับฝันดีนะคะ เออไม่ได้ให้คาถาฝันดีเลยเนาะไม่รู้อยากได้หรือเปล่าเดี๋ยวอาจารย์จะวางให้ดูก็ได้นะคะหลังจากดูสูตรตรงนี้เข้าใจแล้วนะคะชอบคู่ไหนคะนี่ อันนี้คู่คู่โต๊ดนะคะชอบคู่ไหนเอ่ยในจำนวนทั้งหมดนี้นะคะอาจารย์จะวงไว้เป็นคู่ๆนะคะเดี๋ยว มองเห็นชัดไหมเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนอันนี้คือสามหกนะคะหนึ่งคู่นี้นะ แล้วก็สามเจ็ดนะคะคู่สามเจ็ดนะคะสี่หกสี่เจ็ดห้าหกห้าเจ็ด มีคู่นี้ด้วยนะคะห้าเจ็ดอ่ะวงไว้ให้หมดเลยนะคะยังไม่ฟันธงนะคะ เยอะๆเนี่ยนะคะดีนะ จะได้ไม่ดังสักเลขหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะ มาเสาะแสวงหาในตรง ตรงเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะซึ่งเป็นชุดคู่ขวัญนะคะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะที่เดินสี่ตัวเดินดีนะคะก็ไม่หลุดเหมือนกันนะคะ ก็ ก็ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองเหมือนกันนะคะสูตรคนละสูตรกันนะอาจจะ อาจารย์ว่าเก้าศูนย์หนึ่งสองในงวดนี้ไม่น่าจะหลุดแล้วนะคะน่าจะมานะ มีอยู่แถวแถวนี้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวอาจารย์ดูแป๊บนึงนะคะคนละสูตรกันนะคะกับเก้ากับสูตรคู่ขวัญนี่ค่ะ เออ ก็มีเหมือนกันนะคะมีหลุดไปไปงวดหนึ่งนะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูแวบๆนะคะเดี๋ยววันหลังค่อยดูใหม่นะเนี่ยค่ะเนี่ยคะสูตรเดินยาวไหมคะเนี่ยนะเดี๋ยวยาวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมีมีหลุดไปครั้งหนึ่งนะคะตรงห้าเจ็ดเก้าเนี่ยนะคะ แล้วก็มายาวมาตลอดเลยตั้งเท่าไหร่นะคะยี่สิบงวดแล้วนะคะได้เก้าศูนย์หนึ่งสองเหมือนกันเลยอาจารย์จะเขียนไว้นะได้ตรงกับชุดคู่ขวัญเลยนะเก้าศูนย์หนึ่งสองอาจารย์เขียนว่ามาแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ไม่ทราบตัวไหนนะคะสองสองสูตรนี้ พองวดสุดท้ายได้เหมือนกันแต่อันนี้ยี่สิบงวดมีหลุดนะคะหลุดก็ทำหลุดไว้นะคะตรงนี้นะ โอเคนะเดี๋ยวค่อยดูนะวันหลังเนาะเรียนเรียนหลายสูตรเดี๋ยวเดี๋ยวงงนะคะ เรียนตรงนู้นตรงนี้มั่งเดี๋ยวงงเอาเฉพาะว่าเอาสูตรนี้เป็นหลักก่อนนะคะสูตรที่ได้สามสี่ห้าตรงนี้นะคะมันแค่สามตัวเนาะแล้วเราก็มาจับกับสูตรหลักสิบหลักสิบนะคะหรือว่าสูตรร้อยมาลัยด้วยนะคะคนละสูตรกันแต่ได้เลขตัวเดียวกันนะคะคือได้เลขหกกับเลขเจ็ดนะ เอออาจารย์ว่าจะ ให้ ปิดท้ายด้วยอันนี้นะเดี๋ยวอาจารย์หาก่อนนะคะไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่าเผื่อสมาชิกใหม่ๆนะคะที่เข้ามาเป็น เอฟ ซี อาจารย์นะคะ จะยังไม่เคยเห็น นะคะอาจารย์ก็จะฝากไว้นะคะเผื่อค่ำคืนนี้อาจได้ใช้ประโยชน์นะคะ หาเจอไหมเนี่ย คงหาเจอแล้วนะคะ ตรงนี้อาจารย์จะให้ดูตรงนี้ก่อนนะคะนี่ที่คู่โต๊ดนะคะรอผลนะ ตรงนี้นะเดี๋ยวอาจารย์ก็ คลิปนี้ไม่ยาวนะคะสั้นๆเนาะ จะได้ดูไปดูมาหลายๆรอบนะคะแล้วก็มาตรงนี้นะคะอาจารย์ฝากนะคะอาจารย์ให้นะคะ อ่ะนะคะนี่เปิดกว้างๆเลยนะคะ อาจารย์แถมให้นะคะเป็น เป็น คาถาท่องก่อนนอนฝันดีนะคะเผื่อจะฝันดีได้เลขดีเลขเด็ดเลขอะไรก็มาบอกอาจารย์บ้างนะคะเผื่อบางคนจิตคนจิตดีจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเอื้ออาทรคนอื่นนะคะไม่ว่าร้ายป้ายสีใครนะคะทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนะเราจะได้เป็นคนที่มีสมาธิดีนะคะมีจิตใจที่ดีมีจิตใต้สำนึกที่ดีนะคะแล้วเราท่องคาถานี้นะคะ มีการ ตั้งนะโมนะคะสามจบนะตั้งนะโมสามจบนะคะแล้วก็ท่องคำเหล่านี้นะคะจดเอาไว้หรือว่าแคปหน้าจอของอาจารย์ไว้เลยนะคะนี่ตรงนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดให้เต็มนะคะอันนี้จะได้เห็นทั้งหมดเลยนะคะแบบนี้นะหมด เห็นตรงตรงนี้เลยนะ นี่อาจารย์เขียนเองนะคะหมายถึงคาถาอาจารย์ได้มาจาก จากอาจารย์ของอาจารย์อีกทีนึงนะคะตอนนี้ท่านก็อายุประมาณแปดสิบกว่าแล้วนะคะแปดสิบกว่าจะเก้าสิบแล้วท่านให้อาจารย์มานะคะคาถานี้นะท่านเป็นคนทำหวยนะคะทำหวย กับแต่ไม่ได้ทำอย่างสูตรนะคะเป็นการทำหวยจากของเก่านะคะ ของเก่าจาก พวกเครื่องรางของขลังลกแมวอะไรแบบนี้นะคะก็เอามาทำพิธีเสียตังก็ประมาณสัก ค่าของค่าอะไรด้วยก็ประมาณสักร้อยกว่าบาทนะคะค่าครูก็รู้สึกจะเท่าไหร่ อะไรสิบ สิบสองบาทหรือเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์จำไม่ได้นะคะอาจารย์ก็ไม่ได้ไปหานานแล้วค่ะช่วงโควิดนี่ก็จะปีกว่าสองปีแล้วนะคะ ไปทีไรเขาก็จัดการเอาลงเอาเหรียญมาทำให้ ก็อาจารย์ก็ไม่ได้ ไม่ได้ใช้อะไรของตัวเองนะคะบางทีก็พกแค่ผ้าขาวกับพวกกล้วยนะคะก็ให้เอากล้วยไป กล้วยน้ำว้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาไปทำนะคะ ใช้ของไม่กี่อย่างแล้วมีเหล้าขาวบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็จะมีคาถาท่องสักท่องสามบท บทที่หนึ่งก็จะได้เลขหนึ่งบทที่สองก็ได้เลขหนึ่งบทที่สามก็ได้เลขหนึ่งนะคะจะทำเขาส่วนใหญ่ก็จะทำหวยบนนะคะ อาจารย์ก็ ก็คิดถึงท่านเหมือนกันไม่ได้ไปเยี่ยมเยือนเลยนะคะช่วงโควิดแล้วก็ยังไม่ได้โทรหาด้วยเพราะว่ายุ่งกับงาน เอ่อลงงาน YouTube นะคะยังไม่ได้นั่นนะเนี่ยท่านท่านให้มานานแล้วนะคะให้มาประมาณหลายปีแล้วคาถาอันนี้นะคะอาจารย์ก็ มีเวลาอาจารย์ก็ท่องนะคะยามว่างนะก็ท่องไว้บางทีก่อนนอนก็อาจารย์เขียนไว้ตัวเบ้อเริ่มเลยนะคะแปะไว้ที่หัวนอนเลยนะคะเนี่ย นะคะ เดี๋ยวอาจารย์อ่านให้ฟังนะคะเดี๋ยวบางคนอ่านไม่ถูกนะคะแต่นะโมไม่อ่านนะคะอ่าน ท่องคำว่านะคะมุนินทะนำพุทธคำทวา นะคะ ตานินางวา สุมินางวา เขวามุตตวา ขอจงเข้านิมิต อิทธิ ฤทธิ พุทธนิมิตตัง อักขระยันตัง เอหิ เอหิ พุทธนิมิตตังนะคะ เราก็จะท่องสักสามรอบก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็กราบหมอนก่อนนอนนะคะ กราบสาธุ สาธุ สาธุ แล้วก็เราก็นอนนะคะ อาจจะฝันดีนะ อาจารย์ฝากสิ่งดีๆไว้ให้นะคะ เพราะอาจารย์รักสมาชิกของอาจารย์นะคะ ใครไม่รักอาจารย์ก็ไม่เป็นไรนะคะ ด่าอาจารย์ว่าอาจารย์อาจารย์ก็ไม่ไม่โกรธแล้วค่ะ อาจารย์ถือว่าคนเรามีจิตใจไม่เหมือนกันนะคะ อาจารย์ถือว่าเป็นพวกนานาจิตตังนะคะ เป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นปัจจตังนะคะ ปัจจตังคือรู้ใครรู้มันนะคะ อาจารย์ลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ